ออกจากหม้อ
เตรียมถือไว้
หมูหัน
อู้
บ่ล่มดอก
อืม บ่
หมูหันตัวนี้ราคาเท่าไหร่ พันสามถ้าไปซื้อจริงๆเท่าไหร่
ครับ
ตัวเนี้ย
สองพันกว่า
สองพันกว่าเลยเหรอ
หมูหันนะ
ตัวเท่านี้นะโอ้ ซื้อมาเจ็ดร้อยเอง
เรียบร้อยเราต้องมาทำ เนี่ยมันหั่นมาเสร็จ
พูดถึงกำไรเยอะเนาะ
แต่กว่ามันจะนั่น หลายขั้นตอน
นี่ก็
หมูหันทานได้หมูหัน
ลงมาเท่ากัน เดี๋ยวเชีย
รัดเนี่ยเอาเอาเอาลวดไปรัด ลวดไปรัดไว้
เดี๋ยวอันนี้มันลงมาเท่ากันเท่ากัน อู้
เนี่ยมันมันตัวน่าขึ้นก็ได้
เออ เดี๋ยวเทียมยกขึ้น
ทำอะไรกันอะ ฮะ ทำอะไรกันอะ
ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน
หมู
ยกหมู
นี่นี่เอาตัวนี้ลงนี่เออ เออ
อืม
ส่งไว้ว่า
เออ ไม่รู้
ค้อนตอกให้มันเตี้ยงหน่อย
ต่อต่อฝั่งนี้นี่
อืม มันไหม้ป่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้
กลัวมันจะไหม้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอันนั้นรัดนะเอาลวดไปรัดแล้วก็
มัน มันจะ
หนังเรา
หมุนเลย
มันจะหมุน
ปล่อยไหม้ก็ไม่รู้จะพูด
รัดห่างๆนะรัดเลยยัง
อย่าง
มันก็หมุนไปเรื่อยหมุนไปหมุนมา
นี่รัดเลย จะได้แดกกันแล้ววันนี้ <laughs> หมูหัน
ต้องหมุนต้องหมุน
เหลือแต่กะละมังกะละมังน้ำซอส น้ำซอส น้ำซอส
โอ้โห แต่มันต้องย่างหนังก่อนให้กรอบก่อน
เออแล้วก็ทาใช่ไหมเออหั่นหนังลงมาแล้วก็ เอาตัวนี้ทาแล้วก็พลิกกลับมา ตัวที่สองตัวแรกก็ไหม้ไปตอนนี้ตัวที่สองนี่เอารัด
เออหมุนหมุน ฮะ
เอาลวดไปรัด
เอาลวดรัดบ่
เออ รัดห่างๆอ่ะ เดี๋ยวให้ดี รัดนี่นะ ยาวๆเลยดิ รัดนี่กับรัดนี่ รัดเลย รัดคล้องไว้นะ เออ
ที่อยู่
เออมันจังบ่ไหลหนีนะ เออรัดสองรอบ มันจังบ่ไหลหนีรัดสองรอบ อยู่ ครีมล็อกแน่นๆ แก้ว เออ นั่น รัดจังไดเลยเออ
ฝั่งนี้บ่ไหลก็บ่ไหล
เออข้างนึงบ่ไหลมันก็บ่ไหลแล้วเดี๋ยวนะ เอา
อ่าหมุนเดี๋ยว
หมุนเลย
หมุนหมุน
เออหมุนช้าๆเออแค่นั้นแหละเออหมุนอย่างนั้นแหละ
เออ
เฮ้ยได้พนักงานหมุนแล้วเว้ย เจ้าของ ได้พนักงานหมุน หมูหัน หันซ้ายหันขวา อ่าหมุนแค่นั้นแหละหมุนไปหมุนมา หมุนไปหมุนมา เออ มีลม
อ้าว